หมูนี่น่ารักจัง ไง อย่าปล้นฉันเลยนะ อย่าบ้านะผมแค่อยากได้รอยสักใหม่นะ ค่ะ คุณน่าจะอยากดูนี่นะ รอยสักสุดโหดเหรอ ไหนดูหน่อยสิ ไม่อะ มอเตอร์ไซค์ เท่มากเลยใช่ไหม ล้อกันเล่นเหรอ มีแค่อย่างเดียวเท่านั้น ว้าวใจเย็นๆก่อน ขอโทษนะคะ อยากเอาอะไรก็เอาไปเลย อะไรน่ะ ฉันอยากได้นี่ ลูกหมาเนี่ยนะ ถามจริง จัดเลย ให้ไว ได้ค่ะ ได้ค่ะ มาเริ่มกัน ลูกหมาฉันเองอ่ะ เพื่อนซีตลอดกาล มันน่ารักมากเลย ว้าว ฉันสัญญาตัวเองไว้ว่าจะไม่ร้องไห้ เขาปุกปุยมากเลย เขาน่ารักจริงๆ เฮ้ย ระวัง เขาเป็นของฉันนะ ว้าว ขอโทษที ไปเดินเล่นกัน ฉันรักแกมากเลย ลูกอมนี่อร่อยจัง ไง ไง บายดีนะ เฮ้ยเพื่อน ให้ฉันช่วยอะไรได้บ้าง ฉันมีรอยสักเจ๋งๆในนี้ ฟังดูดีนี่ นี่ก็น่าเกรงขามนะ นั่นเหรอ มันน่ากลัวไปหน่อยอะ มีอะไรอีกนะ โอ้แมงมุม แม่ผมต้องโมโหแน่ รู้แล้วกะโหลกไง ฝันร้ายแง่แง่ งั้นอยากได้อะไรล่ะ นี่ไงมันน่ารักมากเลย เฮ้ยผิวของคุณนี่นะ อดใจรอไม่ไหวแล้ว มันไม่น่ายากนะ ใช่ perfect ผมจะตั้งชื่อมันว่าเดซี่ เกือบเสร็จแล้ว ต้องมีอะไรเพิ่มสักหน่อย แต่อะไรล่ะ ว้าว อุ๊ย ขอโทษจริงๆ หมาสองตัวงั้นเหรอสองตัวสอง ขอโทษนะ วันนี้เป็นวันที่ดีที่สุดเลยโอ้แหม มันน่ารักมากเลย ว้าว ขนเต็มไปหมด นี่ ลองนี่สิ ผมว่ามันใช้ไม่ได้นะ ไร้ประโยชน์จริงๆ จะใช้อะไรได้อีกอะรู้แล้ว เทปนี้เหนียวหนึบมาก เอามานี่ หวังว่าจะได้ผลนะ ไม่งั้น ให้ช่วยไหม ช่วยด้วย ผมติด ฉันคิดไม่ออกแล้ว เริ่มโกรธแล้วนะ อมยิ้มฉัน ลองหน่อยก็ดีนะ โอกาสสุดท้ายแล้วนะ ขอให้ได้ผลด้วยเหอะ ดูนี่สิ ฉันว่าคงกินไม่ได้แล้วสินะ แต่อย่างน้อยฉันก็ปลอดภัยอะ เดซี่ บิสกิต กลับบ้านกัน เพื่อนๆ ฉันต้องตื่นเต้นที่ได้เจอแกแน่ ฉันน่าจะทำความสะอาดเครื่องสักหน่อย ดีขึ้นหน่อย อุ๊ย ไง ฮู้ไม่เป็นไร โอ้เฮ้ย ฉันอยากสักนะคะ นี่คือคนที่ฉันปิ๊งค่ะ <laughs> คุณทำได้ไหม แน่ใจนะ ค่ะ มันต้องคุมแน่ๆ ก็ได้ เอาละนะ น่าจะน่าสนใจอยู่นะ โอ้ย โอ้ โอ้ โอ้ว้าว ชอบจัง ฉันต้องใช้สมาธิ เหลืออีกนิดเดียว เรียบร้อย <gasps> เธอน่าจะอยากได้นี่นะฮะทำไมล่ะ อะไรนะ ฉัน ว้าว เยี่ยมมากเลย ขอบคุณค่ะ คุณเก่งที่สุด แน่นเกินไปแล้ว ขอบคุณมากค่ะ ฉันจะได้เห็นเควินทุกวันละ เขาหล่อจัง บ๊ายบาย โอเค พี่ลึกคน เฮ้ย ไม่จบไม่สิ้นสักที งานเยอะจริงๆเลย ฮัลโหล เดี๋ยวนะ ฮัลโหล รู้แล้ว แต่ตอนนี้ไม่ได้ ไม่ได้พูดกับคุณ จะส่งเอกสารวันนี้แน่ๆ สัญญา พอกันที อยากกลับบ้าน ฉันเกลียดงานนี้ สตูดิโอสักเวทมนต์ ฉันอยากเป็นแบดบอยมานานแล้ว <laughs> หวัดดี คุณสักลายนี้ให้หน่อยได้ไหม จริงเหรอ แน่ใจนะ ใช่เลย เอาเลย ร่างกายคุณเองนี่ เจ็บจัง เอ้ย เสร็จละ หวังว่าคุณจะชอบ เยี่ยมมาก คุณไม่รู้หรอกว่าผมต้องการมันมากแค่ไหน บาย บาย <laughs> เขาแปลกชะมัด ดีขึ้นเยอะเลย นี่แหละทำได้หลายอย่างพร้อมกัน จะส่งเอกสารไปเดี๋ยวนี้แหละ เธอน่ารักจัง ฉันต้องทำให้เธอประทับใจ ผู้ชายพิลึกนี่ใครกันน่ะ เธอมองฉันอยู่นั่น ฉันต้องโชว์กล้ามท้องให้เธอดู ฉันไม่มีกล้ามท้อง เฮ้ย นึกออกแล้วล่ะ มันต้องเจ๋งมากแน่ๆ เดี๋ยวกลับมานะ ฮะ ว้าว สตูดิโอสักของจริง เหมือนที่เห็นในหนังเลยอะ หวัดดี ไง ให้ช่วยอะไรคะ ผมอยากได้กล้ามน่ะ ผมอยากให้คนประทับใจน่ะ ฉันรู้ว่าต้องทำยังไง มันต้องแก้ปัญหาของคุณได้แน่ เอาแล้วนะ แน่ใจนะว่ามันจะได้ผลน่ะ น่าจะได้แล้ว หูดูสิ สุดยอด เดี๋ยวมันอะไรกันเนี่ย อุ๊ย ขอโทษที คือว่าเธอจะยังประทับใจแหละ ไม่รู้สิ พูดจริงๆ มันดูแปลกใช่ไหม ฉันดูงี่เง่าชะมัด โชคดี เฮ้ย กลับมาแล้ว เธอนี่เอง ทำไมฉันถึงคิดว่าจะได้ผลนะ งี่เง่าชะมัด นั่นมัน รูบิกเหรอ ฉันชอบมากเลย จะว่าอะไรไหม เอาเลย <laughs> รู้สึกแปลกๆแฮะ มาออกกำลังกายกัน หลังจากนี้ว่างหรือเปล่า
โอ้พระเจ้า น่ารักสุดๆ อยากจุ๊บจุ๊บน้องจังเลยเฮ้ยหมาพวกนี้น่ารักเกินห้ามใจจริงๆ ฉันอยากได้หมาจังเลย พ่อขา
ว่าไงเรียกพ่อเหรอ
หนูอยากเลี้ยงหมาได้ไหมคะนะ
ก็ ไม่
แต่มันไม่ยุติธรรมเลย เดี๋ยวก่อนนะ ฉันหาวิธีเลี้ยงหมาได้แล้ว เดลรี่อยู่ตรงนั้นไง yes ฉันจะลงมือแล้วนะ โอเค เดลรี่ เธอต้องช่วยฉันให้ได้เพื่อนซี้คนใหม่นะ ช่วยเอาน้องหมาน้อยน่ารักที่สุดมาให้ฉันที เหลือแค่ต้องวาดให้เสร็จ เพียงเพียงเพียง เฮ้ย ได้ผลจริงๆด้วย ขอบใจนะเดลรี่ เธอนั้นน่ารักปุกปุยจริงๆ ฉันจะรักเธอตลอดไป แปรงผมของฉัน แล้วก็ไอ้แปรงขนของเธอ เธอสวยจังเลย ต้องทำให้เธอดูดีเสมอ เธอเต้นเก่งจัง ดูสิ ฉันทำผมทรงเดียวกับเธอด้วยนะ เรียบร้อย ได้เวลายี่ปรับด้วยกันแล้ว เธอเป็นเพื่อนซี้ที่สุดในโลกของฉันเลยนะ โอ้ไม่ พ่อมา เร็วเข้า มาซ่อนใต้เสื้อฉัน
ใต้เสื้อลูกมีอะไรอยู่นะ
ไม่มีค่ะ ไม่มีอะไรเลย ไม่มีอะไรขยับทั้งนั้น โอ้ไม่แย่แล้วพ่อเป็นลมไปแล้ว
หออะไรเนี่ยเกิดอะไรขึ้น พ่อเป็นลมไปเหรอแล้วหมานี่มาจากไหนเนี่ย
หนูรู้ค่ะว่าพ่อไม่ให้เลี้ยงหมา
เฮ้ยไม่เป็นไรลูกเลี้ยงเขาไว้ได้
ว้าว ดีใจจัง
เขาเป็นเจ้าตัวแสบที่น่ารักดีนะ
โอเค รูปนี้ออกมาเยี่ยมมาก perfect ได้เวลาทาแล้ว ฉันยังต้องใช้อะไรอีกนะ นั่นไง แปรงหวีผมมันใหม่ ว้าวเธอมีไดอารี่เวทมนต์ด้วย เอาล่ะฉีดน้ำหอมสักนิด ฮะอะไรนะ ฉันแค่คิดไปเองละมั้ง เรียบร้อยทีนี้ฉันก็พร้อมไปแล้ว โอเคในที่สุดเธอก็ไปได้สักทีเย้เธอทิ้งไดอารี่เวทมนต์ไว้ด้วย ฉันก็อธิษฐานเหมือนกัน ฉันอยากได้ Pop It อันใหม่จริงๆนะ ว้าว ฉันได้ของอย่างที่อยากได้เลย เฮ้ยเจ๋งสุดยอด ฉันอยากได้อย่างอื่นอีก เอา Pop It มาให้หมดเลย มาแล้วเฮ้ยวันนี้เยี่ยมสุดๆไปเลยฉันอยากอยู่กับ Pop It ทั้งหมดนี้จริงๆอยู่ในกอง Pop It แบบนี้ช่างมีความสุข อะไรน่ะเกิดอะไรขึ้นเนี่ยโหเธอเอาไดอารี่ของฉันไปนี่เอง ไร้สาระชะมัดเล่น Pop It ของเธอไปเถอะ ทั้งบ้านไม่มีอะไรเหลือให้กินเลยฉันหิวจะตายแล้วแต่ไม่มีอะไรกิน เราจะทำยังไงดีล่ะฉันหิวสุดๆแล้วนะ เฮ้ยเดี๋ยวสิฉันนึกอะไรได้แล้ว เธอทำอะไรน่ะคิดว่าตัวเองเป็นเจไดหรือไง เชื่อฉันสิต้องได้ผลแน่ โหไดอารี่นี้สุดยอด โอเคมาแก้ปัญหาของเรากัน ฮ่าฮ่านี่ไง น่าจะประมาณนี้แหละ yes ฉันได้อาหารมาแล้วแอปเปิลนี่เธอเลือกอันนี้เนี่ยนะรอให้ถึงตาฉันก่อนดูว่าฉันจะทำอะไรบ้าง พร้อมหรือยังดูนี่นะ ทาดา โอ้ฉลาดมากฉันน่าจะคิดถึงเจ้านี่บ้างเอาล่ะได้เวลาขนมอย่างที่สอง มันต้องพิซซ่าแล้วก็ของอร่อยอย่างอื่นด้วย ใช่อย่าลืมขนมหวานด้วยนะ โอ้โหแล้วก็หาอะไรมาดื่มด้วย นี่ต้องเป็นงานเลี้ยงที่มีแต่อาหารอร่อยๆแน่เลย สุดยอดเป็นอย่างที่เราคาดหวังไว้เลยอาหารโปรดของเราทั้งนั้น เบอร์เกอร์เฟรนช์ฟรายพิซซ่าและผลไม้ฮอทดอกมัชเมลโล่มันฝรั่งทอดน้ำอัดลม มาเร็วจัดหนักเลยอร่อยจริงๆ
เอาล่ะนักเรียนได้เวลาสอบแล้ว คำตอบข้อนี้ถูกหรือเปล่าไม่ เฮ้ย ช่วยฉันหน่อยสิ อะไรไม่ทำเองสิ โอเคเพื่อนซีต้องช่วยฉันแน่เฮ้ยอยากช่วยฉันหน่อยไหม โอ้ยสอบตกแง่ๆเลย เจคฉันช่วยได้นะ โอ้พระเจ้า yes ได้โปรดเถอะ นี่เอานี่ไป นั่นแหละไดอารี่ให้พรช่วยได้ว้าวน่าทึ่งจริงๆเอาล่ะได้เวลาช่วยชีวิตตัวเองแล้วฉันแค่ต้องเขียนอะไรสักอย่างในนี้ ไม่ใช่แค่สอบให้ผ่านนะแต่ฉันจะได้ท็อปด้วยละ โอ้ว้าวดูข้อสอบสิมันตอบให้ฉันหมดเลย yes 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 เฮ้ยฉันมีไอเดียเจ๋งๆอีกอย่างเธอไม่อยากช่วยฉันใช่ไหม โอ้โอ้ดูเหมือนดินสอของเธอจะใช้ไม่ได้แล้ว และสำหรับคนที่ไม่ช่วยเพื่อนซี โอ้ไม่ท้องฉันฉันต้องไปห้องน้ำด่วน <laughs> ดูเขาวิ่งสิขอโทษครับคุณครูผมทำข้อสอบเสร็จแล้ว โอ้ฉันตื่นเต้นจังเอาล่ะนี่ผลสอบของพวกเธอ เอ้านี่แมนดี้ ไม่นะ F เหรอ ฉันทำผิดหมดได้ยังไงอะ แง่ละเขาได้ A เธอคงต้องเรียนให้หนักขึ้นแล้วนะแมนดี้ ทำไมเขาฉลาดแต่ใจร้ายจังนะเขาต้องเสียใจแน่ๆได้เวลาไดอารี่แล้ว แค่ปรับเปลี่ยนสักหน่อย ดูซิว่าตอนนี้เขาจะชอบเกรดตัวเองไหม ฉันอยากได้ข้อสอบคืนเร็วๆแล้ว นี่ของเธอแมนดี้ ว้าวได้ A บวกเซอร์ไพรส์จริงๆ คิดว่ายังไงล่ะ เธอได้ A แต่ฉันได้ F เหรอ เธอน่าจะเรียนให้หนักกว่านี้หน่อยนะ <laughs> โอ้ไม่แม่จะถึงบ้านแล้วที่นี่รกไปหมดทำไงดีอะ ต้องทำความสะอาด เสื้อผ้าสกปรกกับขยะเพียบเลย โอ้น่าจะโอเคแล้วนะ โอ้โอ้ไม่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  ฉันว่ามันแย่กว่าเดิมอีกนะ แม่มาแล้ว แมนดี้เป็นคนเดียวที่จะช่วยฉันได้ โอ้เจคเขาเจอเรื่องยุ่งๆตลอดเลยฉันจะช่วยเขาหน่อยก็แล้วกันเขาโชคดีที่ฉันเจอไดอารี่นี่แต่เขาก็ควรทำความสะอาดห้องตัวเองบ้าง เอาล่ะนี่น่าจะช่วยเขาได้นะ เจคแม่กลับมาแล้ว ได้ทำความสะอาดห้องแบบที่แม่บอกหรือเปล่า ไหนดูสิ ไม่มีเสื้อผ้าหรือขยะเลยดีมากแม่ภูมิใจในตัวลูกจริงๆมีห้องสะอาดๆแล้วรู้สึกดีใช่ไหมล่ะ
เจ็บก็จริงแต่มันก็คุ้มค่า น่าจะเสร็จแล้ว ฉันอยากมีพลังวิเศษมาตั้งนาน ในที่สุดวันนี้ก็มาถึง เริ่มกันเลย work จริงๆฉันเป็นซูเปอร์ฮีโร่โหมันร้อนรุ่มไปหมดฉันเป็นชายที่เร็วที่สุดในโลก มันสุดยอดมากเลย ว้าวฉันวิ่งได้เร็วขนาดไหนเนี่ยอยากออกไปท่องโลกมานานแล้ว โห เอา โอ้ย คุ้มค่าสุดๆไปเลย วู้ โอเคโคลวี่มาค่ะ แล้วเดวิดล่ะ เดวิด ขี้เกียจเป็นประจำอยู่แล้ว ไม่นะนี่กี่โมงแล้ว ฉันสายแล้วไม่ ต้องทำอะไรสักอย่าง ปากกาสักลายอยู่ไหนนะ เจอแล้ว ถ้าไม่มีแกฉันต้องแย่แน่ๆฉันต้องย้อนเวลากลับไป สัก8 โมงน่าจะดี ได้ผลเย้ ฉันต้องไปโรงเรียน ฉันขาดมันไม่ได้แล้วมีประโยชน์มากต้องไปแล้วเดี๋ยวสายอีก หวัดดี ครูครับผมมาแล้ว ขอบใจจ้าเดวิด เป็นเด็กดีมากเลยนะ หิวจังเลยกินอะไรดี โอ้พิซซ่า มันมาอยู่อะไรในนี้เนี่ย จะอ้วก ฉันอยากกินอาหารรู้แล้ว ปากกาสักลายเพื่อนยาก อยากกินอะไรก็ต้องได้กิน แต่ก็อยากกินพิซซ่าอร่อยๆว้าวเยี่ยมไปเลย ใช่แล้วพิซซ่าสุดอร่อยของฉันคนเดียว น่ากินมากอยากกินไม่ไหวแล้ว นี่เด็กส่งพิซซ่าทางนี้พูดกับฉันหรอ เด็กส่งพิซซ่างั้นเหรอ เดี๋ยวนะ ฉันอยากกินพิซซ่าไม่ได้อยากเป็นคนส่ง ได้แล้วครับ กินให้อร่อยนะ อย่างน้อยก็ได้ค่าแรง ว้าว พิซซ่าเต็มไปหมดเลย น่าอร่อย ฉันต้องยุ่งแน่ๆ โอเค งานก็คืองาน ขอบใจไม่ต้องทอน นี่ครับผม ก็ไม่แย่เท่าไหร่นะ ยังไม่หมดอีกหรอ ฉันส่งครบแล้วนะ ต้องลบรอยสักนี่ ทำไมมันลบไม่ออกล่ะ หยุดนะ ไม่ แบบนี้ไม่แฟร์เลย ช่วยทำให้มันหยุดที ฉันไม่อยากทำแล้ว
อะไรอ่ะ นายอยากได้รอยสักทั้งตัวเหรอ ตลกจริงๆ คือว่าหมีงี่เง่า ว้าว สตูดิโอสักของจริง ฉันมีรอยสักที่เหมาะกับคุณ รอยสักในฝันของคุณอยู่ในเล่มนี้แล้ว ไม่ ผมไม่อยากได้รอยสักเด็กเนิร์ดอะผมเป็นหนุ่มเท่ ผมก็อยากได้รอยสักหนุ่มเท่สิ โอเค ถ้าคุณว่างั้นนะ มันต้องยอดเยี่ยมมากแน่ๆ โอ้ย โอ้ย เจ็บจัง เอ้ย เรียบร้อย โอ้ ผมเท่แล้ว ลูกค้าที่มีความสุขอีกคน เกิดอะไรขึ้นน่ะ นี่มันปกติเหรอ ไม่คิดว่าเป็นไปได้ด้วยซ้ำ ไม่ยุติธรรมเลย โอ้ แล้วนี่ล่ะ รอยสักกดไลค์สักมาเลย โอเค มาลองกันอีกที ไอเดียดีสุดๆ ฉันจะกลายเป็นคนดัง เป็นหนุ่มเท่ เฮ้ย เฮ้ย พวกเขาดูน่ากลัว เอามันออกไป พอใจยัง นายหัวแตก <laughs> ทำไมพวกเขาใจร้ายจัง มีไอเดียอีกไหม งั้นสักแมทช์ให้หน่อยได้ไหม ผมจะหารักแท้ได้ ครั้งที่3น่าจะโชคดี ลองคิดว่ามีเนื้อคู่ดูสิ ว้าว อยู่นิ่งๆ เฮ้ย ทำไมเกิดเรื่องแบบนี้ตลอดเลยอะเฮ้ย คุณลืมของอะไปอย่างนี้ไม่ได้นะ ต้องมีคนจ่ายเงินด้วยสิ งั้นเหรอ ขอดูก่อนว่ามีเท่าไหร่นะ ไม่มีอะถังแตก ฉันต้องหาลูกค้าใหม่ โอลิเวีย ฉันมุ่งมั่นกับงานอดิเรกทั้งหมดของฉัน แล้วฉันก็กลายเป็นมือโปรในทุกเรื่อง ไม่เห็นหรือไงว่าฉันกำลังเรียนอยู่ ถ้าไม่เห็นก็จะไม่นึกถึง นิสัยไม่ดีเลยนะพี่สาว ฉันแค่ต้องการความเงียบสงบ จีนี่ ฉันว่าเขาช่วยฉันได้แน่ อยากให้ฉันช่วยเหรอ ปิดเสียงเขาหน่อย ไม่มีปัญหา ฉันได้ยินเสียงตัวเองคิด เรื่องที่เขาไม่รู้ก็ไม่ทำให้เขาเสียใจ โอลิเวีย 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 คู่เดทฉัน เข้ามาเลย ให้ฉันเหรอ เธอดูสวยมาก เธอลืมโทรศัพท์ แล้วก็ไม่รู้ตัวด้วยซ้ำ ได้เวลาให้ฉันได้เล่นสนุกสักหน่อยแล้ว ทำให้เขาเงียบปากสิ ไม่มีทาง ตอนนี้เธออยู่กับผู้ชายอีกคนนะ แหม เธอใจดีกับฉันเกินไปแล้ว นั่นก็เพราะฉันชอบเธอไงล่ะ แล้วตอนนี้จะทำไหม ได้ กำลังเริ่มต้นการปิดเสียงอย่างเป็นทางการ เดี๋ยว นี่เขายังคุยกับฉันอยู่หรือเปล่าอะ อะไรนะ ช่างเหอะ เยี่ยมไปเลย ทำไมฉันถึงไม่ได้ยินเสียงแฟนเลยอะ น่าอายจัง ฮ่านี่มันทรมานกันชัดๆ เจ๋งใช่ไหม มาเร็ว บาย เรามาทำอะไรที่นี่กันน่ะ ขอโทษนะ คุณทำฉันตกใจ ฉันกลัวความสูง ไม่กล้ามองเลย ตอนนี้ฉันหวังว่าจะได้กลับไปบนท้องฟ้า ได้ยินไหม แปลกแฮะ ทายซิว่าใครจะได้ไปเที่ยว ฉันเหรอ จะได้ไปไหนเหรอ ไม่ได้ไปไหนทั้งนั้นแหละ ใจร้ายจัง ได้เวลาเอาคืน ให้ฉันพาเธอไปทริปที่จะไม่มีวันลืมนะ จริงเหรอ ฉันอยู่ในลอนดอน เยี่ยมเลย ไปไหนต่ออะฝรั่งเศส เอาขนมปังกับชีสมาเลย พูดหวี วู้ฮู้ต่อไป อียิปต์ล่ะ ที่นี่ร้อนจริงจังเลยล่ะ ว้าว ผมรับ ไม่รับด้วยหรอก ถ้าพวกนี้มันอะไรอ่ะ ฉันว่าฉันทำได้นะ หรือไม่ได้ เกิดอะไรขึ้นกับโทรศัพท์อ่ะ ฉันว่าแบตคงใกล้หมด โอ้ ดูวิวพวกนี้สิทุกคน โล่งอก ฉันอธิบายได้ แค่จะถ่ายรูปลงไอจีน่ะ รอก่อนนะฉันจะช่วยเธอเองจีนี่ จะเสียบชาร์จแล้ว ทำให้มันดีๆหน่อย นี่ล่ะ ค่อยอย่างชั่ว ไงชาว TikTok มาดูฉันเต้นกันสิ ฉันซ้อมมาเป็นอย่างดีเลยเนี่ย Yes ฉันเต้นได้เจ๋งมาก ลูน่าเธอทำอะไรอ่ะ เฮ้ยนั่นมันแอปเปิลฉันนะ เอาล่ะทุกคนดูฉันเล่นมายากลนะขั้นตอนแรกฉันจะเอาแอปเปิลมาเสียบต่อกันกับไม้แบบนี้ ดูดีใช่ไหมล่ะต่อไปฉันต้องใช้ขวดที่เติมน้ำแล้วไม่มีทางที่เราจะใส่แอปเปิลพวกนี้ลงไปได้เลยใช่ไหมผิดแล้วจ้ะใส่ได้ถ้าฉันใช้เวทมนต์ ทาดาแอปเปิลลงไปอยู่ในขวดแล้ว ฉันทำได้ไงเหรอมันคือมายากลไงล่ะอะไรกันเนี่ยน่าประทับใจมาก น่านะลูน่าบอกหน่อยว่าต้องทำไงโอเคความลับก็คือ โอเคฉันว่าฉันเข้าใจละไหนขอลองบ้างสิดูเหมือนว่าแอปเปิลพวกนี้จะติดขวดนะแต่เข้าได้ถ้าใช้มายากล ทาดาทีนี้แอปเปิลก็ออกจากขวดได้หมดแล้ว อยากรู้ไหมว่าเราทำได้ยังไงแบบนี้ไงล่ะ แอปเปิลจะเข้าไปอยู่ในขวดได้ถ้าเพื่อนๆตัดด้านหลังขวดออก เห็นไหมแอปเปิลเข้าไปในขวดได้ละ ได้เวลาดูรายการเจ๋งๆแล้ว เจคนายมาทำอะไรที่นี่ บอกแล้วไงฉันมารอดูรายการโชว์มายากลอ๋อฉันนั่งดูกับนายด้วยก็ได้ มันต้องเจ๋งแน่ๆฉันหอบขนมมาเพียบด้วย จ้ะเห็นแล้วแหละ เพิ่มเสียงหน่อยดีกว่า โอเคขอรีโมทหน่อยรายการจะเริ่มแล้ว ขอบคุณที่รับชมช่องของเรานะครับ มันต้องเจ๋งแน่ๆ ต้องขออภัยทุกท่านที่ให้ความสนใจนะครับแต่วันนี้โชว์ถูกยกเลิกไปแล้ว อะไรนะไม่มีโชว์เหรออ๋อ ไม่มีโชว์เหรอ yes ฮะแต่เจ๊กดูเศร้าไปเลย เขาคงตั้งตารอที่จะดูโชว์มาทั้งวันแล้วนะ ฉันต้องทำอะไรสักอย่างแล้ว รู้แล้ว กระป๋องใส่ขนมจะแก้ปัญหานี้เอง ฉันจะใช้มีดแล้วเริ่มเจาะลงไปที่ด้านข้างของกระป๋องเล็กใช้มีดคมๆจะทำให้ตัดได้ง่ายขึ้นตัดกระป๋องเล็กออกเป็นครึ่งทีนี้ก็ใช้กระป๋องใหญ่มาช่วย ฉันจะใช้อีกครึ่งหนึ่งของกระป๋องเล็กปิดอีกครึ่งหนึ่งของกระป๋องใหญ่ไว้ทีนี้ก็ต้องใช้กระดาษที่มีลายเหมือนกับผนังในห้องฉันจะใช้กาวติดกระดาษนี้ลงไปที่ช่วงล่างของกระป๋องพอดีเป๊ะเลยเฮ้ยเจคมาดูนี่สิ ดูสินี่กระป๋องขนมของเธอแล้วฉันก็จะปิดมันด้วยผ้าห่ม โอ้มันลึกกึกกึ๋ยมันลึกกึกกึ๋ย เห็นไหมฉันเปลี่ยนให้มันเป็นกระป๋องเล็กได้แล้วอะไรกันเนี่ยง่ายมากเลยดูนะฉันแค่หมุนกระป๋องไปอีกด้านหนึ่ง อ๋อเข้าใจแล้วไอเดียเยี่ยมมากเลย ขอฉันดูกระป๋องหน่อยสิ ทางเราต้องขออภัยอย่างยิ่งเรามีข่าวใหม่เข้ามาครับ เฮ้ยเจคดูในทีวีสิ กลายเป็นว่ารายการกลับมาฉายอีกครั้งแล้ว Yes โอเคฉันมีแก้วกับเครื่องดื่มพร้อมแล้วก็แค่ต้องจัดให้เรียบร้อย ไงลูน่าดูเจ๋งมากเลยนะเนี่ยเฮ้ยหยุดนะขนมนี่สำหรับปาร์ตี้อ่ะ ทำไมเธอไม่มาช่วยฉันจัดงานล่ะได้ไหมช่วยก็ได้ โหยแก้วเพียบเลยโอ้น่าเบื่อชะมัด แล้วถ้าหากฉันทำอะไรที่สนุกกว่านี้ล่ะ ฉันก็แค่ต้องใช้อีกแก้ว เฮ้ยลูน่าดูนี่สิเวทมนต์ดูสิฉันทำให้แก้วลอยได้ด้วยแหละ ว้าวเธอทำได้ยังไงอะเท่มากเลยอะสอนฉันหน่อยสิว่าต้องทำไง ง่ายแสนง่ายเธอก็แค่เจาะรูบนแก้วแล้วเอานิ้วโป้งสอดเข้าไปขอลองบ้างนะ บางทีฉันอาจจะลองขยับมือแบบนี้ มันได้ผลดูเหมือนแก้วกำลังลอยอยู่เลยอะไรเนี่ยเขาขโมยขนมไปทั้งถ้วยแล้วมือนักต้มตุ๋นขั้นเทพงั้นเหรอ